ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังมีโรคระบาดชนิดใหม่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จนทำให้ทางการสั่งห้ามไม่ให้ใครออกจากบ้านถ้าเกิดว่าไม่จำเป็น ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการทำงานที่ถูกเปลี่ยนมาเป็นการให้ทำงานจากที่บ้านแทน และนั่นมันก็ทำให้ฉันต้องมาอยู่คนเดียวแบบเหงาๆ ทำงานส่งจากที่บ้านไปวันๆ ฉันไม่มีเพื่อน ฉันไม่มีครอบครัวที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ฉันไม่มีใครเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวมากพอ จนมีความคิดว่า ฉันอยากจะจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีจากความรู้สึกแย่ๆนี่แล้วด้วยซ้ำ จนกระทั่ง ฉันได้เจอกับอะไรบางอย่างเข้า มันเป็นโฆษณาที่เด้งขึ้นมาในตอนที่ฉันกำลังไถ Facebook ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งจังหวะมันก็ดีมากๆ เพราะมันขึ้นมาต่อจากโพสต์ของเพื่อนฉัน ที่ลงรูปตัวเองในวันแต่งงานของเขาที่เพิ่งจัดได้ไม่นานแบบเงียบๆ หรือแบบ Pandemic Style ที่คนรอบตัวฉันชอบเรียกกัน ถึงงานนั้นจะมีคนเข้าร่วมไม่กี่สิบคน แต่ฉันว่ามันก็ดีกว่าต้องมาอยู่คนเดียวอยู่ดี แถมจบงานนั้นแล้ว พวกเขาก็ยังได้อยู่กันแบบสองต่อสอง ส่วนฉันก็ต้องอยู่คนเดียวต่อไปเหมือนเดิม ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าโฆษณาตัวนั้นมันอ่านใจของฉันได้ เพราะข้อความมันเขียนว่า คุณรู้สึกเหงาอยู่ใช่ไหม อยากมีใครสักคนไว้คุยแก้เหงาใช่หรือเปล่า My Robot ห้าจุดศูนย์ อยู่ที่นี่แล้ว และมันก็พร้อมที่จะช่วยคุณให้รอดพ้นจากความเหงาและความโดดเดี่ยวได้ ในแบบที่คุณจะต้องหลงรักมันอย่างแน่นอน เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีโดยเฉพาะยังไงล่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะทิ้งความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้แล้วล่ะก็ กดที่ปุ่มด้านล่างเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม และทดลองใช้งานได้ฟรี หุ่นยนต์งั้นเหรอ ฉันเคยเห็นโฆษณาเกี่ยวกับพวกปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มันก็หลายตัวนะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะได้รับความนิยมพอสมควรเลยล่ะ เพราะฉันก็เห็นมันมากขึ้นเรื่อยๆบนหน้า Facebook ของฉัน ไม่สิ ต้องบอกว่าฉันเห็นมันแทบจะในทุกๆที่ที่มีที่ให้โฆษณาพวกนั้นแทรกเข้าไปได้เลยต่างหาก แต่ก็นั่นแหละ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตอนนี้โลกของเรามันไปไกลจนถึงขั้นที่สร้างหุ่นยนต์มาขายไว้สำหรับใช้ในครัวเรือนแล้ว หรือว่าไอ้หุ่นแบบนี้มันออกมาสักพักแล้ว และนี่ก็เป็นแค่รุ่นล่าสุดของมันกันนะ และเมื่อความสงสัยและความเหงาแบบถึงขีดสุดของฉันมารวมกัน มันก็ทำให้ฉันกดปุ่มตามที่มันบอกแบบไม่คิดอะไรเลยสักนิด เมื่อฉันกดที่ลิงก์ของโฆษณาตัวนั้น มันก็พาฉันไปหยุดอยู่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่ายเจ้าหุ่นยนต์นั่น ฉันลองเข้าไปอ่านในส่วนของคำถามที่พบบ่อยๆ แล้วก็พบว่าเจ้าหุ่นยนต์นี่ดูจะเป็นคู่หู เอ ไอ ที่ perfect สุดๆ สำหรับใครก็ตามที่ซื้อมันไป เพราะมันสามารถตอบสนองและตอบโต้กับคุณได้ ราวกับว่ามันมีความคิดและความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นคนจริงๆเลยล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีฟีเจอร์ที่ทำให้มันสามารถแสดงความรู้สึกออกมาทางสีหน้าได้อีกด้วย ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกอะไรขึ้นมานะนะ ฉันก็ไม่แน่ใจนักหรอกว่าหุ่นยนต์มันมีความรู้สึกได้ไหมในยุคนี้ ด้วยความที่มันฟังดูดีจนเหมือนกับเป็นการโฆษณาเกินจริง ฉันก็เลยลองไปไล่อ่านรีวิวเพื่อที่จะหาพวกรีวิวหนึ่งดาว ก็นะ ใครจะอยากอ่านแต่รีวิวดีๆก่อนซื้อของล่ะ เวลาเราจะซื้อของ เราก็ต้องหาข้อมูลดูสิ ว่าเราอาจจะต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง หลังจากที่เราจ่ายเงินซื้อของไปแล้ว จริงไหม แต่กลายเป็นว่ารีวิวเกือบทั้งหมดเทให้เจ้าหุ่นยนต์นี่ห้าดาวแบบเน้นๆ พร้อมกับคำชม และการเล่าประสบการณ์ที่ดีที่พวกเขาได้รับจากการตัดสินใจซื้อมันมา แต่สุดท้ายฉันก็เจอว่ามันมีอยู่รีวิวหนึ่งจะเกือบพันรีวิวที่ให้เจ้าหุ่นนี่แค่ดาวเดียว โดยมันเขียนไว้ว่า ไอ้หุ่นตัวนี้เป็นอะไรที่แย่มาก ผมซื้อเจ้าหุ่นยนต์นี่ให้กับลูกของผมเมื่อ สองสาม เดือนก่อน เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นของเล่นชิ้นใหญ่ที่น่าจะทำให้ลูกผมมีความสุขที่ได้เล่นกับมัน ผมอยากให้เขารู้สึกเหมือนกับมีเพื่อนเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง เพื่อทดแทนเวลาที่ผมไม่ค่อยมีให้เขานักตอนที่ต้องออกไปทำงาน แต่มันกลายเป็นว่าเจ้าหุ่นนี่มันเหมือนจริงเกินไป มันเหมือนกับว่ามันเป็นคนจริงๆ เหมือนเกินกว่าที่ผมเคยคิดว่าหุ่นยนต์จะเป็นได้เยอะเลยด้วย สุดท้ายผมก็รู้สึกว่าลูกชายของผมติดเจ้าหุ่นนั่นมากกว่าผมซะอีก เขาแทบจะไม่ฟังผมแล้วด้วยซ้ำ วันๆก็แต่คุยกับเจ้าหุ่นยนต์นั่นอย่างเดียว ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะเอามันออกจากชีวิตของเรายังไงดี เพราะลูกของผมจะโวยวายเสียงดัง และมีอาการโมโหร้ายทุกครั้งที่ผมต้องปิดมันเพราะอยากจะคุยกับเขา มันทำให้ลูกของผมกลายเป็นคนที่ไม่สนใจคนอื่น นอกจากเจ้าหุ่นนี่ไปเลย ผมไม่แนะนำให้พ่อแม่คนไหนซื้อมันให้ลูกของตัวเอง และผมก็ไม่แนะนำให้คนที่อยู่คนเดียวซื้อมันไปใช้ด้วย ไม่งั้น คุณอาจจะกลายเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ได้อีกเลยก็ได้ ฉันอ่านรีวิวนั่นซ้ำอีกหลายรอบเพื่อความแน่ใจว่าตัวเองอ่านไม่ผิดหรือไม่ได้จับใจความตรงไหนพลาด เพราะมันดูเหมือนรีวิวนี้จะชื่นชมเจ้าหุ่นยนต์ที่ทำงานได้แบบ perfect สุดๆ มากกว่าที่จะบอกว่ามันเป็นสินค้าที่แย่มากแทนซะอย่างนั้น เมื่อได้เห็นแบบนั้นฉันก็เลยตัดสินใจแล้วว่า เอาละ ลองซื้อมาใช้ดูสักหน่อยละกัน แต่ความคิดของฉันก็ถูกเบรกแบบหัวทิ่ม เพราะมันดันมีราคาตั้ง หนึ่งพัน ดอลลาร์ โอเค ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูไม่แพงเลยสำหรับหุ่นยนต์หนึ่งตัวที่มีฟังก์ชันที่ดีขนาดนี้ แถมยังมีรีวิวที่ดีแบบสุดๆ เป็นเครื่องการันตีให้อีก แต่สำหรับคนที่อยู่คนเดียวและยังมีค่าเช่าที่ต้องจ่ายแล้ว เงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ มันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะ แต่สุดท้ายฉันก็ตัดสินใจที่จะซื้อมันมาอยู่ดี ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันทำแบบนั้น ก็เพราะมันเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าเกิดฉันไม่พอใจในสินค้า ฉันสามารถขอเงินคืนแบบเต็มจำนวนได้ภายในเวลา สามสิบ วันแบบไม่มีข้อแม้ใดๆ ไม่ต้องมาตอบคำถามอะไรเลยด้วย แค่โทรเรียกขนส่งให้มารับมันคืนไปก็พอ และในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจซื้อมัน ฉันกดจ่ายเงิน ซึ่งรอไม่กี่วินาที ก็มีข้อความยืนยันว่าบัตรเครดิตของฉันถูกตัดเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพัสดุของฉันกำลังถูกเตรียมและจัดส่ง มันจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันทำการ ก่อนที่มันจะมาถึงมือของฉัน พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า ขอบคุณที่ไว้วางใจและเลือกซื้อสินค้าจากทางบริษัทนั่น วันที่ขนส่งโทรมาบอกฉันว่าจะมีพัสดุเข้ามาส่ง เจ้าหุ่นนั่นก็กลายเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของฉันเลยล่ะ ฉันยังต้องทำงานอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาเลิกงาน ซึ่งฉันก็รู้แหละ แต่หลังจากที่พัสดุมาถึงห้องของฉัน ฉันก็ลากมันมาวางไว้ในห้องนั่งเล่น ก่อนที่จะกลับเข้าไปทำงานในห้องนอน แล้วฉันก็เลิกหันไปมองที่นาฬิกา เพราะหวังว่ามันจะเดินเร็วขึ้นไม่ได้เลย ฉันอยากให้มันเดินเร็วขึ้นอีกสักนิดก็ยังดี ฉันเป็นแบบนั้นไปจนถึงช่วงบ่ายที่ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานอีก สองสาม ชั่วโมง และมันก็ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานหลายคนจะสังเกตเห็นท่าทางแปลกๆของฉัน
แคลลี่ คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่า
เสียงนั่นทำให้ฉันได้สติแล้วหันกลับไปมองที่จอคอม และฉันก็ได้เห็นว่าสายตาทุกคู่ที่อยู่ในห้องประชุมออนไลน์นั่นกำลังมองมาที่ฉันอยู่
คุณดูไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะวันนี้ เรายังเหลือเวลาอีก สองสาม ชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาเลิกงาน ผมไม่สนหรอกว่าพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือหมาที่บ้านของคุณจะเป็นอะไร ผมต้องการให้คุณมีสมาธิในการทำงานมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ และเมื่อการประชุมบ้าๆนั้นจบลง พร้อมกับเวลาเลิกงานที่มาถึงพอดี ฉันก็กดปิดคอมของฉันแบบไม่บอกลาใครเลยสักคนในที่ประชุมนั่น ฉันรู้ว่าสิ่งที่หัวหน้าของฉันพูดมันฟังดูแย่ขนาดไหน หัวหน้าของฉันไม่ค่อยชอบหน้าฉันหรอก คุณก็คงจะพอเดาได้ แต่เพราะฉันเป็นคนที่เก่งในงานของฉัน เก่งจนเกินหน้าเกินตาของเขานั่นแหละ มันก็เลยทำให้เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทำอะไรไม่ได้ ทั้งๆที่อยากจะย้ายฉันไปอยู่ทีมอื่น หรือหาเรื่องไล่ฉันออกไปซะให้พ้นๆสายตา แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์หรอกนะ ทุกคนรู้ว่าฉันเก่งแค่ไหน เพราะขนาดบริษัทก็ให้เงินเดือนฉันมากกว่าไอ้หมอนั่นซะอีก กลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า หลังจากที่ฉันปิดคอมและกำลังเดินออกจากห้องนอนที่ฉันนั่งทำงานอยู่ ฉันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากทางห้องครัว มีคนอยู่ในห้องของฉัน ฉันค่อยๆเปิดประตูช้าๆเบาๆ แล้วย่องไปทางห้องครัวที่เป็นต้นตอของเสียง ก่อนจะเห็นเงาลางๆ เหมือนกับว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องครัวของฉัน ฉันแอบดูเขาอยู่สักพัก พยายามคิดว่าจะเป็นใครได้บ้างที่แอบเข้ามาในห้องของฉัน คือต้องบอกก่อนว่าฉันกับเจ้าของหอค่อนข้างสนิทกันพอสมควร แล้วมันก็มีหลายๆครั้งที่เพื่อนๆของฉันขอให้เจ้าของหอช่วยเปิดห้องของฉันให้ เพราะพวกเขาอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันน่ะ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพื่อนของฉันสักคนที่เจ้าของหอจำได้ แล้วเพื่อนคนนั้นก็รู้ว่าสภาพจิตใจของฉันย่ำแย่ขนาดไหนที่ต้องอยู่คนเดียวมานานขนาดนี้ ก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันก็ได้ แต่หลังจากดูอยู่สักพัก ฉันก็เริ่มกังวล เพราะสิ่งที่ชายคนนั้นทำก็มีแค่การเอาจานชามที่อยู่ในเครื่องล้างจานไปเก็บไว้ในตู้เท่านั้น แถมห้องครัวตอนนี้ก็ดูสะอาดขึ้นแบบผิดหูผิดตาอีกต่างหาก ไม่มีเพื่อนของฉันคนไหนที่จะเข้ามาทำความสะอาดห้องให้ฉันแบบนี้แน่ๆ
เออ ขอโทษนะคะ
เสียงของฉันทำให้เขาหยุดชะงักก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมามองฉัน แวบแรกที่ฉันได้เห็นชายคนนั้น เขาดูสมบูรณ์แบบสุดๆ ผมสั้นสีดำสนิทของเขาถูกจัดทรงอย่างดีจนดูเหมือนกับเพิ่งออกมาจากกองถ่ายหนัง แขนที่ดูแล้วมีกล้ามเนื้อพอประมาณ ให้พอรู้สึกว่ามันบึกบึนแข็งแรง และเสื้อเชิ้ตสีเทานั่น ก็ดูพอดีตัวและเข้ากันสุดๆกับลุคของเขา ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเขาจ้องมาที่ฉัน ก่อนที่เขาจะพูดออกมา
โอ้ ขอโทษนะครับ ผมหวังว่าผมจะไม่ได้ทำให้คุณกลัวนะ ตอนที่คุณสั่งผม คุณเลือกว่าให้ผมติดตั้งและตั้งค่าด้วยตัวเองไว้นะครับ หลังจากที่วิเคราะห์และสำรวจห้องของคุณแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันคงจะไม่เป็นอะไร ถ้าผมจะเริ่มจากการทำความสะอาด ในระหว่างที่รอคุณเลิกงานนะครับ
คุณคือไมโรบอทงั้นเหรอ
เขายิ้มก่อนจะพยักหน้าเป็นคำตอบ
ใช่แล้วครับ แต่คุณจะเรียกผมว่าอะไรก็ได้ตามที่คุณอยากเรียกนะ คุณอยากจะตั้งชื่อให้ My Robot ของคุณตอนนี้เลยไหมครับ
ไม่ไม่ฉันหมายถึงนายมีชื่อให้ฉันเรียกจริงๆไหม แบบชื่อของนายจริงๆน่ะ
หุ่นนั่นส่ายหน้า
My Robot จะถูกสร้างเมื่อได้รับคำสั่งซื้อเท่านั้นครับ แล้วรูปร่างกับลักษณะภายนอกทั้งหมดก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่คุณกรอกลงไปในตอนที่คุณสั่งซื้อ คุณเป็นคนแรกที่ผมได้เจอ ถ้าไม่นับกับฝ่ายควบคุมคุณภาพสินค้า นั่นทำให้ผมไม่มีชื่อครับ เพราะงั้นคุณสามารถตั้งชื่อให้ผมได้ตามที่คุณต้องการเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ
งั้นเอาเป็นแอรอนไหม นายชอบชื่อนี้หรือเปล่า
ชื่อแอรอนได้ถูกลงทะเบียนเป็นชื่อของผมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มีอะไรที่คุณอยากให้ผมทำหรือเปล่า หรือว่าอยากให้ผมจัดการกับจานชามพวกนี้ให้เสร็จก่อน
ไม่มีหรอก นายจัดการนั่นนี่ต่อได้เลยตามสบายนะ
ฉันเดินไปนั่งที่โต๊ะกินข้าว มองดูแอรอนจัดการกับจานชามพวกนั้นต่อแบบเงียบๆ มันก็รู้สึกแปลกนิดหน่อยแหละ ที่เห็นเขากลับไปทำงานของเขาต่อทันที แต่เฮ้ อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องเป็นคนไปจัดการของที่อยู่ในเครื่องล้างจานเองนะ โดยเฉพาะหลังจากการประชุมบ้าเลือดนั่นด้วย
อืม แอรอน ช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองหน่อยได้ไหม แบบนายทำอะไรได้บ้างน่ะ
ผมเป็น เอ ไอ ที่ถูกตั้งค่ามาให้เรียนรู้จากคุณนะครับ ผมถูกสร้างมาเพื่อให้ช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องที่คุณต้องการ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ผมยังถูกตั้งค่ามาเพื่อให้เรียนรู้ที่จะเป็นคู่หูของคุณด้วย ผมจะคอยรับฟังว่าคุณต้องการอะไร คุณมีปัญหาอะไร แล้วผมก็จะวิเคราะห์ว่าผมควรช่วยคุณยังไงบ้าง
แล้วนายมีความรู้สึกจริงๆไหม แบบฉันสงสัยน่ะ
ผมถูกสร้างมาให้แสดงความรู้สึกได้นะครับ
หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงจนถึงช่วงดึก เราก็คุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการคุยกันที่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉันที่บ่นเกี่ยวกับงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานห่วยๆ แต่แอรอนก็ฟังมันอย่างตั้งใจตลอดตั้งแต่เริ่ม นั่นทำให้ฉันเริ่มบ่นให้เขาฟังเกี่ยวกับแฟนเก่าของฉัน
เขาแค่ไปแบบที่ไม่บอกอะไรฉันเลยสักคำ ฉันไม่เข้าใจเลย มันดูเหมือนว่าเราจะรักกันดี เหมือนเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน แต่มันอาจจะเป็นฉันที่คิดแบบนั้นไปคนเดียวละมั้ง
โอ้ ผมเสียใจด้วยนะ ฟังดูเหมือนกับเขาทำให้คุณเสียใจมากเลยนะที่เขาทำแบบนั้น คุณพอจะรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ คุณสบายใจที่จะเล่าให้ผมฟังไหม
อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันดูเหมือนทุกอย่างเป็นไปได้สวย ฉันจะคอยอยู่ตรงนั้นข้างๆเขา ทำให้เขารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ตรงนั้น คอยช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่อง
แอรอนพยักหน้า
แต่แล้วเมื่อสองสามปีก่อน เขาก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวของเขาที่บ้านเกิด เขาจัดกระเป๋าสำหรับไปค้างประมาณ สองสาม วัน ซึ่งฉันก็เป็นคนช่วยเช็คให้อีกทีว่าเขาเอาของไปครบแล้ว แต่ฉันก็ดันไปเจอมือถือของเขาเข้าตอนที่เขาออกไปแล้ว ฉันคิดว่าเขาคงรีบมากจนลืมได้แม้แต่มือถือละมั้ง แล้วรู้ไหมฉันทำอะไร ฉันแอบดูมือถือของเขา ซึ่งฉันก็เจอว่าพ่อแม่ของเขาอาศัยอยู่ที่ไหน นั่นทำให้ฉันขับรถไปที่บ้านของพวกท่านเพื่อที่จะเอามือถือไปให้เขา แต่ตอนที่ฉันไปถึง มันดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีใจหรือขอบคุณฉันเลย แถมเหมือนกับว่าทั้งเขาและที่บ้านของเขาก็ไม่อยากจะเจอฉันด้วย เหมือนจะรีบๆไล่ให้ฉันกลับไปด้วยซ้ำ
โห แล้วคุณรู้สึกยังไงเหรอตอนนั้น
ฉันโกรธมากเลยล่ะ ฉันดูแลเขามาแทบจะครึ่งชีวิตของฉัน ฉันพยายามทำทุกอย่างให้เขาขนาดนั้น แต่เขากลับมาทำแบบนี้ใส่ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่รู้หรอกว่าเขาไปบอกอะไรกับที่บ้าน ทั้งบ้านถึงได้เกลียดฉันขนาดนั้น
ฉันทุบโต๊ะอย่างแรง และมันดูเหมือนว่าแอรอนจะไม่ทันคิดว่าฉันอาจจะทำแบบนั้น เพราะนั่นเป็นตอนที่ฉันได้รู้ว่าหุ่นยนต์ก็ตกใจจนสะดุ้งเป็นเหมือนกัน
ขอโทษนะแอรอน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อย่างที่ผมเคยบอก ผมถูกสร้างมาให้เป็นคู่หูที่ดีที่สุดของคุณ คุณสามารถพูดให้ผมฟังได้ทุกเรื่องเลยนะ ระบายความรู้สึกออกมาได้แบบเต็มที่เลย ผมจะคอยอยู่ตรงนี้เพื่อรับฟังและช่วยเหลือคุณแน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ฉันรู้จักดีได้สักเครื่องหนึ่งของแอรอนก็ดีสิ
อืม ฉันว่านี่มันก็ดึกแล้ว พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นมาประชุมตอนเช้าด้วย
ฉันมองไปรอบๆห้องที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนี่ พอดีฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่ได้ไม่นาน แล้วก็ยังไม่มีเวลาแต่งห้องเลย เพราะงานของฉันมันยุ่งมากๆ
ขอโทษนะแอรอน พอดีฉันยุ่งมากเลยไม่ได้เตรียมที่นอนไว้ให้นายน่ะ นายจะมีปัญหาอะไรไหม
แอรอนยิ้มก่อนจะตอบกลับมา
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเป็นหุ่นยนต์นะ อย่าลืมสิ ผมไม่จำเป็นต้องนอนด้วยซ้ำ คุณไปนอนได้เลย ส่วนผมจะทำงานบ้านต่อเอง
หลังจากคืนนั้นถึงฉันจะอยู่กับแอรอนมาเป็นเดือนแล้วและได้เห็นเขาในทุกๆวันก็เถอะ ฉันก็ไม่เคยรู้สึกเลยว่าฉันเบื่อเขาสักนิด เขาจะคอยรับฟังฉันเสมอ และที่ดีกว่านั้นก็คือ เขาจะรู้ด้วยว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น
นายรู้ไหม เขาสั่งให้พวกพนักงานกลับไปทำงานที่ออฟฟิศตั้งแต่อาทิตย์หน้าแหละ คือ นายโอเคไหมที่ต้องอยู่คนเดียวตอนที่ฉันออกไปทำงานน่ะ
ไม่มีปัญหาหรอก ผมมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะที่นี่ ไม่ต้องกังวลนะ
ทันใดนั้นเองก็มีเสียงข้อความเข้าดังขึ้นมาจากมือถือของฉัน
<sighs>
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ปีเตอร์น่ะ เขาบอกว่าเขาจะเข้ามาเอาของที่ยังเหลืออยู่ที่ฉัน แต่ว่าฉันต้องออกไปทำงานนะสิ นายช่วยอยู่ต้อนรับและเอาของให้เขาให้ฉันหน่อยได้ไหม
แน่นอน ไม่มีปัญหา
งานของฉันยืดเยื้อมากในวันแรกที่ฉันต้องกลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศ ถึงพวกเขาจะบอกให้กลับเข้าไปทำงานที่นั่น แต่มันดันกลายเป็นว่า หัวหน้าของฉันก็ไม่เข้ามา พวกที่เป็นเด็กเส้นกับเพื่อนๆของเขาก็ไม่เข้ามาเหมือนกัน นั่นทำให้ฉันหงุดหงิดมากกับพวกคนที่ปากพูดแบบหนึ่งแต่เอาเข้าจริงกลับทำอีกแบบหนึ่งเนี่ย และเมื่อฉันกลับมาถึงบ้านหลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างจนเสร็จ มันก็เป็นเวลาที่ฟ้ามืดสนิทแล้วในตอนนั้น แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็เห็นรองเท้าคู่หนึ่งอยู่หน้าห้องของฉัน และฉันก็แน่ใจว่ามันไม่ใช่ของฉันแน่ๆ มันดูเหมือนน่าจะเป็นรองเท้าของปีเตอร์ ฉันรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆในใจทันทีว่าปีเตอร์จะทำอะไรแอรอนหรือเปล่า
แอรอน นายอยู่หรือเปล่าน่ะ
แอรอนโผล่หัวออกมาจากห้องน้ำและส่งยิ้มมาให้ฉัน เหมือนเขาดีใจที่ฉันกลับมาสักที
อยู่ครับ ผมกำลังทำความสะอาดอยู่น่ะ
แต่เมื่อฉันเดินไปจนถึงห้องน้ำ สิ่งที่เตะตาฉันกลับไม่ใช่ห้องน้ำที่สะอาดจนแทบจะสะท้อนแสงได้ แต่เป็นร่างไร้วิญญาณของปีเตอร์ที่นอนอยู่ในอ่างอาบน้ำต่างหาก แถมแอรอนก็กำลังหั่นแขนข้างหนึ่งของปีเตอร์ออกอยู่ด้วย
เขาทำร้ายคุณมากเกินไป เขาทำให้คุณเสียใจเกินกว่าที่ผมจะให้อภัย และปล่อยให้เขามีโอกาสที่จะกลับมาทำกับคุณแบบนั้นอีก
นายทำเพื่อฉันเหรอ
แอรอนพยักหน้า
แน่นอน ผมทำทุกอย่างได้เพื่อคุณนั่นแหละ ผมถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อให้เรียนรู้จากคุณและคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว อย่าลืมสิ ผมจะคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอแหละ
เมื่อเห็นฉันนิ่งไปชั่วครู่ แอรอนก็หยุดมือจากสิ่งที่ทำ เปิดน้ำ ล้างมือที่เปื้อนเลือดนั่นจนสะอาด ก่อนจะเดินมาหาฉัน แล้วเอามือเชยคางของฉันอย่างแผ่วเบา ให้ฉันมองไปที่ตาของเขา ถึงฉันจะรู้สึกได้ถึงความอุ่นจากมือของเขา แต่ตอนนี้ฉันกลับรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง ฉันคิดว่าแอรอนคงกำลังคิดว่าเขากำลังมอบความรักและการเอาใจใส่ให้กับฉัน แต่ที่ฉันรู้สึกได้ตอนนี้กลับมีแต่ความสับสน และหวาดกลัว
แล้ววันนี้ที่ทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบเขาว่าอะไรดี ก่อนจะบอกเขาว่าฉันขอเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่งโดยอ้างเรื่องที่ทำงานขึ้นมา นั่นทำให้เขาพยักหน้าน้อยๆ เหมือนจะเป็นการบอกว่าเขาเข้าใจ แล้วกลับไปจัดการกับร่างของปีเตอร์ต่อ ส่วนฉันก็เดินไปห้องนอนแล้วนั่งคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บนเตียง ในตอนที่ฉันตั้งสติได้แล้วเดินออกมา ดูเหมือนว่าปีเตอร์จะกลายเป็นแค่เพียงอดีตไปแล้ว เพราะตอนนี้แอรอนกำลังทำความสะอาดห้องนั่งเล่นอยู่ ฉันรู้ว่าฉันควรจะโทรไปแจ้งตำรวจหรือบริษัทผลิตหุ่นยนต์นั่น แต่ฉันก็รู้ว่านั่นจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่พวกเขาจะเอาตัวแอรอนที่ทำทุกอย่างเพื่อฉันแบบบริสุทธิ์ใจไปจากฉัน และฉันก็ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นจะทำอะไรกับแอรอนต่อ พวกเขาอาจจะเอาแอรอนไปทำลายทิ้งก็ได้ ซึ่งฉันก็ชอบแอรอนมาก เกินกว่าที่จะเสี่ยงให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ถูก
อ้าว นายจัดการ เอ่อ เรียบร้อยแล้วเหรอแอรอน
เรียบร้อยแล้วครับ
นายแน่ใจนะว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่น่ะ
เชื่อมือผมเถอะครับ ผมเก่งพอที่จะช่วยคุณทุกเรื่องนั่นแหละ
นั่นทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรจะทำยังไงต่อดี แต่สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้ก็คือ เดินเข้าไปหาแอรอน แล้วกอดเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณ แบบที่ฉันไม่เคยรู้สึกกับปีเตอร์มาก่อน พวกคุณคิดว่าฉันกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วหรือเปล่า แล้วฉันควรจะทำยังไงต่อดี